มาดูเรื่องของเครนถล่มกันบ้างนะคะ คือจะ1สัปดาห์แล้วแต่ว่าคดีเนี่ยไม่คืบเลยนะคะ วันนี้ดร.เอก็เลยตั้งคำถามรัฐบาลค่ะว่าผ่านเหตุเครนถล่มมา1สัปดาห์แล้วนะคะ เหตุใดยังไม่มีความคืบหน้า เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็รับเหมาช่วงเนี่ยจริงไหม ใครเป็นคนรับผิดชอบ เจ้าตัวลั่นว่าคนไทยต้องไม่ตายฟรีนะคะ ถึงเวลาที่ต้องรื้อโครงสร้างที่เน่าเฟะจากการคอร์รัปชันค่ะ โดยนายสุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์หัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่นะคะและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวคนไทยต้องไม่ตายฟรีจากอุบัติภัยเครนถล่มตึกถล่มถนนยุบโดยเฉพาะถนนพระรามที่2ที่กลายเป็นถนนสายมรณะสร้างผลกระทบทั้งชีวิตและทรัพย์สินโดยตั้งคำถามถึงรัฐบาล6ข้อนะคะซึ่งเชื่อว่าประชาชนคนไทยทุกคนก็ตั้งคำถามเดียวกันเนื่องจากเหตุการณ์เครนมรณะถล่มที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาฆ่าชีวิตคนมากกว่า30คนหลังจากนั้นเนี่ยไม่ถึง24ชั่วโมงก็เกิดเหตุเครนถล่มซ้ำที่ถนนพระราม2และเมื่อวันที่20มกราคมที่ผ่านมาก็เกิดเหตุไฟไหม้ซากเครนซึ่งจากเหตุที่สีคิ้วผ่านไป1สัปดาห์แล้วยังไม่มีการแถลงใดๆจากรัฐบาลทั้งสิ้นคำถามแรกคือใครคือเจ้าภาพนะที่เป็นกลางและทำงานอย่างโปร่งใสในการหาคำตอบว่าเครนมรณะถล่มทั้งกรณีที่สีคิ้วและเครนพระราม2เกิดจากสาเหตุใดแล้วก็เป็นเพราะใครตอนนี้ทุกคนถามหาผู้รับผิดชอบคณะทำงานที่หาคำตอบเรื่องนี้อยู่ในกระทรวงคมนาคมกรมทางหลวงหรือว่าการรถไฟหรือไม่สุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนไม่เชื่อมั่นเพราะว่าเจ้าภาพคนกลางดันเป็นหน่วยงานเจ้าของงานข้อที่2นะคะพรรคไทยก้าวใหม่และประชาชนเรียกร้องให้เปิดข้อมูลว่ามีการให้ใช้ผู้รับเหมาช่วงเพื่อลดต้นทุนหรือไม่ใครนะคะคือผู้รับเหมาช่วงที่ทำงานไร้ความรับผิดชอบทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตชื่อผู้รับเหมาต้องได้รับการเปิดเผยแล้วก็ประเด็นที่3เนี่ยข้อสำคัญนะคะดร.เอบอกว่าตนเนี่ยเรียกร้องตั้งแต่วันที่14และ15มกราคมแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็เกิดการถล่มซ้ำก็คือเครนลักษณะนี้กำลังใช้งานที่ใดบ้างนะคะแล้วก็จะต้องหยุดทำงานทันที มันอาจไม่ใช่โครงการทางยกระดับอย่างเดียวแต่ใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้นำเข้าและหน่วยงานใดให้ใบอนุญาตต้องเปิดเผยเอาผิดให้ได้แต่เวลาเนี่ยมันผ่านไปนานกว่า1สัปดาห์แล้วยังไม่มีใครรู้เลยว่ามีเครนในลักษณะนี้อยู่ที่ใดบ้างแล้วทำงานอยู่หรือไม่อาจมีอยู่ในการก่อสร้างตึกสูงหรือว่างานก่อสร้างอื่นอีกทั่วประเทศไทยหากไม่เปิดเผยถือว่ามีความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชัดเจนค่ะ
คำถาม